ถ้าให้คะแนนนะครับ Comsys เท่าไหร่ดีครับ เต็มสิบอ่ะ
เต็มสิบใช่ไหมผมให้ร้อยเลยแล้วกัน
โอ้ วันนี้เราพามาดูการติดตั้งโซล่าไมโครอินเวอร์เตอร์ที่ใหญ่มากครับ เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ในที่เดียวนะครับ นี่คือโรงแรม The Leisure บางนาครับ ที่เห็นนะครับจะเป็นแผ่น เอ อี Solar Tier วันเยอรมันแท้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแผงเทคโนโลยี Hetero Junction ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่น เอช เอ็ม เอส สองพัน ที่เป็นสามเฟสแท้ ไซส์นี้ครับเป็นไซส์พิเศษที่แผนก อาร์ แอนด์ ดี Product Manager ที่เขาดูไมโครอินเวอร์เตอร์ครับเขามาดูไซส์นี้ แล้วเขาช่วยในการวางแผนให้มันดีที่สุดครับว่าเป็นยังไง เราจะมาเจอกับ เอ็ม ดี ของ The Leisure คุณเบสนะครับ สวัสดีครับคุณเบสครับ
สวัสดีครับคุณปอครับ
อ่า เบสแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมรัฐวังจริยานะครับ เป็น เอ็ม ดี ของโรงแรม The Leisure Hotel ครับผม
ทาง Comsys Solar เราเป็นยังไงบ้างครับ
อาจจะดูเกินจริงหรือไม่เกินจริงอันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ การดูแลของทาง Comsys เนี่ยมีแม้กระทั่งกล้องวงจรปิดที่สามารถดูได้หมดเลยว่าเขาทำงานยังไงตั้งแต่วันแรกมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ติดปัญหาอะไร
ใช่
After Service ก็โอเคนะครับ ผมก็มองว่าเออ happy ดี ถ้าให้ผมแนะนำก็คิดว่า Comsys เนี่ย the best แล้วครับ
ถ้าให้คะแนนนะครับ Comsys เท่าไหร่ดีครับ เต็มสิบอ่ะ
เต็มสิบใช่ไหมผมให้ร้อยเลยแล้วกัน
โอ้ ขอบคุณมากครับคือผมไม่ต้องขายอะไรเองต่อเลยอะวันนี้ขอบคุณคุณเบสมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ